สวัสดีเช้าวันที่ 3 นะครับ กรกฎาคม เข้าสู่ฤดูฝนนะครับ อย่างเต็มรูปแบบครับ วันนี้ก็อยู่กับสิ่งที่ตามมากับหน้าฝนนะครับ ก็คือเจ้าเห็ดระโงกเหลืองของเรานะครับ ตัวนี้พิกัดอยู่ที่นะครับ ยินดีนะครับ Yindee Organicfarm นะครับตำบลนาเวียงอำเภอเสนางคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ก็ขึ้นมาเป็นชุด ตัวนี้ถือว่าเป็นชุดที่2นะครับ ที่กำลังจะขึ้นมานะครับ ตัวนี้อยู่ใต้ต้นนี่เลยครับนะให้เวลาถ่าย10 วิ 5 4 3 2 1 0นี่คือต้นตะเคียนนะครับ ตะเคียนเนาะนี่นะครับ ต้นตะเคียนนะครับ ก็จัดอยู่ในไม้นะครับ วงยางนะครับ อีกชนิดหนึ่งนะครับที่ปลูกได้นะครับ ในเขตพื้นที่ภาคอีสานนะครับ ปลูกได้ดีนะครับชอบน้ำนะครับชอบน้ำท่านไหนที่มีพื้นที่นานะครับ เป็นพื้นที่ลุ่มนะครับ มีน้ำขังน้ำท่วมนะครับ ก็ตะเคียนนะครับ เหมาะสมนะครับสามารถปลูกได้ดีนะครับอันนี้เห็ดระโงกเหลืองครับ อยู่ฝั่งโน้นอีกดอกนึงนะครับปลูกไว้ตรงไหนนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่คือโครงการที่เราส่งเสริมมาตลอดครับพี่น้องนะครับ ปลูกต้นไม้บนคันนาครับ นี่คือคันนานะครับ นี่ต้นไม้นะครับที่พ่อนะครับ พ่อไพวันเป็นคนปลูกไว้นะครับ นี่คือไร่นานะครับ ของผมเองนะครับ แปลงนี้ไว้สำหรับนะครับ เดี๋ยวจะทำการปักดำนะครับนี่ต้นตะเคียนต้นนี้ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ไม้วงยางเมื่อกี้มีอะไรบ้างนะครับ ก็ตะเคียนยางนานะครับพะยอมนะครับยางกราดตองตึงนะครับ เต็งรังนะครับยางเหียงเนี่ยนะครับ ก็ลองไป search ดูใน อินเทอร์เน็ตนะครับ คุณก็จะได้รู้ว่ามีต้นอะไรบ้างนะครับ นี่คือต้น ตะเคียนนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณ 20 เซนก็ประมาณเส้นรอบวงก็ประมาณสัก 40 เซนนะครับ ต้นนี้อายุ ก็น่าจะเข้า 6 ปีนะครับ 6-7 ปีนะครับ ปลูกปี 2017 นะครับ ก็ได้กินเห็ดระโงกไปเรื่อยครับ ได้หลายรอบแล้วนะครับ ต้นนี้ออกดกมากนะครับ ออกดกมาก แล้วก็จะมีต้นยางนาต้นนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ออกนะครับ ต้องรอฝนนะครับ ที่ท่านเห็นสายดำๆนี่คือ สายไปนะครับ สายไปน้ำนะครับ เอาไว้ทำพืชหลังนานะครับ หมายถึงว่าหลังจากเราเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเราก็จะ ปลูกพวกแตงโมนะครับ แตงไทยฟักทองนะครับ ตอนนี้เรามาพูดถึงเรื่อง เห็ดนะครับ ตัวนี้นะครับชุดนี้ผมจะทำเป็นเชื้อเห็ดนะครับ ไว้สำหรับ ใส่ ต้น ตะเคียน โดยเฉพาะนะครับ อันนี้เป็นเชื้อราที่เหมาะสมกับต้นตะเคียนนะครับ ผมจะทำแยกครับ ผมจะทำแยกนะ ก็จะมีแยกตามชนิด พันไม้ไปเลยนะครับ แยกตามชนิดพันไม้ไปเลยว่า เชื้อเห็ดชุดนี้ แม่พันธุ์ออกที่ต้นตะเคียน ชุดนี้ออกที่ต้นยางนา นะครับชุดนี้ออกที่ต้น อะไรนะ ยางเหียนยางกาดนะครับ อะไรประมาณนั้นนะครับก็รอติดตามชมนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว โพสต์ลงให้ดูอีกทีหนึ่งครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับทุกคนครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ